มารวบผมครึ่งหัวให้สวยละมุนตามแม่ปุ้มปุ้ยลุคนี้กัน เป็นทรงที่ฮิตสุดๆทำง่ายมาก save เก็บไว้ดูจบคลิปนี้ทำเองที่บ้านได้เลยแบบไม่ต้องง้อช่างค่ะ มาเริ่มต้นแสกกลางก่อนจะแบ่งผมเป็น สาม ชั้นนะ ใช้แกน สามสิบสอง ความร้อน สองร้อย ม้วนออกให้ทั่วทั้งหัว รอให้ผมเย็นแล้วใช้หวีมาสางให้ได้ลอนคลายๆดูเป็นธรรมชาติ แบ่งผมด้านหน้าออกมาวัดจากช่วงหูนะคะ ใช้หวีซี่เล็กสางผมให้มีความหย่อนแล้วลากไปมัดรวมกันด้านหลังด้วยยาง จับม้วนให้เป็นเกลียวแล้วหมุนเข้าหากันให้เป็นวงกลม เหลือช่วงปลายผมไว้ให้ชี้ขึ้นด้านบนและติดเก็บด้วยกิ๊บดำ มาจัดทรงด้านหน้าดึงแล้วขยี้ผมออกมาหน่อยให้ดูมี volume มากขึ้น ดึงไรผมด้านหน้าออกมาบางๆ ไม่ต้องเยอะนะคะ ถ้าใครผมยาวไปก็ใช้กรรไกรเล็มออก เอาความยาวประมาณช่วงตา ใช้มาสคาร่าเก็บผมมะลิมาช่วยจัดแต่งลุคผมและจอนผมด้านข้าง อันนี้ตามชอบเลย ความลับนางฟ้าของลุคนี้คือการล็อกปอยหวานให้อยู่ทรงทั้งวันไม่ปลิว จะใช้กาวติดขนตาทาบางๆ แล้วกดแนบไปที่ผิวนะคะ test ให้ดูจะหันไปคุยกับใครกี่ทีอะปอยหวานก็ไม่มีปลิวมาทิ่มตาแน่นอน สุดท้ายล็อกทรงของเราให้แน่นด้วยสเปรย์ เรียบร้อย finish look ทรงรวบผมครึ่งหัวยอดฮิตสวยละมุนตามแม่ปุ้มปุ้ย จะออกงานออกเดทรับปริญญาก็ได้ทรงเนี้ยเอาอยู่แน่นอน